ครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกชาว Longtrade Academy ของเรานะครับ วันนี้เดี๋ยวเริ่มต้นกันวันจันทร์นะครับ เราจะมาวางแผนการเทรดกันประจำวันจันทร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีภาพใหญ่ ๆ ของสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับตัวใครที่เทรดทองคำนะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการเลือกตั้งของอเมริกานะครับ ราคาทองมันอาจจะมีความผันผวน เข้ามานะครับโอเค ตอนนี้ทิวมาเช้าหน่อยนะครับ อยู่ตั้งแต่ตลาดเปิดเลยนะครับ ตั้งแต่ตลาดเปิดของเช้าวันจันทร์นะครับ เวลาประมาณตี 5ประมาณนี้นะครับ โอเค ทิวอยู่ชาร์ตตัว ทองคำ time frame 1ชั่วโมงนะครับ ก็ เราวิเคราะห์กันไว้คลิปที่แล้วนะครับ ว่าราคาทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่ จะหลุดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะวาดให้ใหม่นะครับ อันนี้มันเป็นของคลิปที่แล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลบสักครู่หนึ่งนะครับ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ที่คลิปที่แล้วเรามองว่าราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนตัวเป็นกรอบ sideway ใช่ไหมครับโทษทีเคลื่อนตัวเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจังหวะที่ตัวราคานะครับ จังหวะที่ตัวราคาเนี่ยมันหลุดตัวนี้ลงมานะครับ ก็คือ break down ลงมา คราวนี้ break down ลงมารอบนี้นะครับ ที่เราให้ระวังก็คือจะเป็นโซน low โซนนี้นะครับ จะเป็น low โซนนี้นะครับโซนแถวๆนี้เห็นไหมครับเพราะว่าราคามันย่อลงมาตรงนี้ชุดนี้แรงเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ก็จากที่ราคามันเคลื่อนตัวขึ้นไปลงมาเนี้ยก็มัน 2,700 point ใน time frame 1ชั่วโมงเนาะแล้วก็จะมาเริ่มแน่นๆแถวๆนี้เพราะว่าโซนแถวๆนี้เป็นโซน demand นะครับโซน demand ก็คือโซน low เดิมของตัวราคาทองคำที่มันเคยทำไว้นะครับ ซึ่งโซนนี้นะครับราคาจะอยู่ ประมาณนะครับเดี๋ยวใส่ให้นะครับ อยู่ประมาณที่ 2731 นะครับ ก่อนที่มันลงมาแล้วก็ทิ้งตัวลงมาแรงๆชุดนี้นะครับ แล้วก็มีการดีด rebound ขึ้นไปนะครับ แต่อย่างที่บอกอะดีด rebound ขึ้นไปรอบนี้ มันไม่เกิน Fibo ที่ 50 นะครับ มันไม่เกิน Fibo ที่ 50 ไม่สามารถยืนได้นะครับ แล้วก็เป็นการ rebound ที่ไม่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ราคาก็เลยปรับตัวย้อนกลับลงมานะครับ คราวนี้ เราจะทำยังไงกับมันนะครับในแผนเทรดนี้นะครับทิวยังเชื่อว่ารอบนี้ราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำเนี่ยเกิดได้ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือเล่นในกรอบ sideway นะครับ ไม่หลุดตรงนี้อย่างแรกคือไม่หลุดตรงนี้นะครับ ในแนวทางแรกนะครับ ก็คือราคาทองคำเนี่ยไม่หลุด โซน 2729 เนี่ยไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดนะครับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ราคาทองคำก็คือจะเล่นในกรอบนะครับ จะเล่นในกรอบโซน27ทิวตีวงกลมนะ2730 นะครับ ขึ้นไปถึงบริเวณ 2750 โซนแถวๆนี้นะครับ ก็คือจะเคลื่อนตัว เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ย่อลงมาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้จะเคลื่อนตัว sideway แบบนี้นะครับอันนี้คืออย่างแรกนะครับในชุดแรกนะครับ ในชุดที่ 2 ก็คือราคาทองคำเนี่ยเลือกนะครับ เลือกที่จะหลุด 2730 ลงมานะครับ คราวนี้ภาพของราคาทองคำเวลาที่มันเลือกหลุด 2730 มานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้พอหลุดตรงนี้ เข้ามาถึง 2,700 ถ้วนเนี่ยทิวมองว่ายังไงชุดนี้ก็น่าเล่นนะครับ ชุดนี้ยังไงก็น่าเล่น rebound นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือหลุดลงมาอย่างนี้ แล้วก็ราคามีการ เคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไป retest นะครับ retest จุด แนวรับ trend line ที่มันหลุดลงมานะครับอันนี้เป็นภาพที่ทิวมองนะครับ อย่างแรกคือ sideway นะ ให้มองแค่ sideway ก่อนนะครับ เรายังไม่มองว่าราคาจะสามารถผ่านตรง 2750 ได้นะครับ ตรงนี้ ในช่วงของวันนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดูบริเวณโซนนี้นะครับ ซึ่งทิวมองว่าตรงนี้ราคาอยู่ 2735 เนี่ย ถ้าเกิดเปิดมาแล้วก็ราคามันไม่หลุด 2729 3 หรือ 2730 ลงมาเนี่ย ทิวมองว่า น่าเล่นนะครับ เพราะว่าจุด SL เราจะค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ คาดหวัง TP ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือโซนแถวๆนี้ สมมติว่าเปิดมาราคาทองคำเปิดมาแล้วมันไม่หลุด 2730 นะครับ เดี๋ยวทิวทำ ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็ชุดนี้ก็จะประมาณ 2,000 point นะครับ ถ้าเกิดได้ราคานี้นะครับ แล้วก็เรามาเลือก SL ที่ 2726 โซนแถวๆนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วใครยังไม่ชอบโซนนี้นะครับ เปิดมาใครยังไม่ชอบโซนนี้ หรือเปิดมาแล้วมันหลุดเนี่ย ก็ต้องมามองตรงบริเวณนี้เลยนะครับ บริเวณ 2708 นะครับ 2708 ไล่ขึ้นมาถึง 2716 ตรงนี้จะเป็นโซนที่ มีโอกาสที่ rebound สูงนะครับ มีโอกาสที่จะ rebound สูง อย่างที่ทิวบอกไปว่า ถ้าเกิดย่อเข้าโซนนี้ก็ หาจังหวะ buy ได้นะครับ โซนเท่าไหร่เพราะว่ายังมองว่ารอบนี้ ลงมาเนี่ยอาจจะยังไม่หลุด 2,700 นะครับ หรือถ้าจะหลุดเนี่ยช็อตนี้ต้องมีการ rebound ขึ้นมาก่อน คราวนี้การ rebound รอบนี้จะขึ้นไป retest ถึง 2750 เลยหรือเปล่านะครับ หรือขึ้นมาโซนแถวๆ2728 2729 เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับคราวนี้ ตะกี้ที่พูดไปเป็นโซนของ buy เนาะ โซนของ buy ว่าราคามันย่อตัวลงมา คราวนี้ถ้าเกิดเรามามองในโซนของ sell บ้างนะครับ sell ชุดแรกจะเป็นการ follow นะครับ follow sell หรือ sell stop ก็คือให้ราคามันหลุด 2729 ลงมาตรงนี้เราจะมองเล่น sell ตามน้ำมานะครับ แล้วก็ มาปิดออเดอร์โซนแถวๆประมาณ 2716 ตรงนี้ถึง 2708 โซนแถวๆนี้นะครับ กับอีกโซน buy โซนหนึ่งก็คือถ้าเกิดราคานะครับมันเลือกที่จะไม่หลุดตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นมา retest เนี่ยโซนที่เราจะ sell นะจะอยู่ตั้งแต่ 2745 ถึง 2750 นะครับดูตรงนี้ไว้นะครับ 2745 โซนแถวๆนี้นะครับ 2745 ไล่ขึ้นไปถึงนะครับ 2752 โซนแถวๆนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวโซน sell นะครับ กับโซน buy ที่เราจะมาโฟกัสกันนะครับในวันนี้นะครับ โอเค คราวนี้เราไปดูใน time frame ระยะสั้นกันบ้างนะครับ time frame ระยะสั้นก็เราใช้ time frame 5 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ภาพสั้นๆก่อนเนาะเผื่อใครที่ชอบเทรดสั้นๆนะครับ แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครฟังคลิปไม่ทันแล้วราคามันมีการเคลื่อนตัวไปจุดที่เข้าออเดอร์แล้วก็ไปจุด TPL แล้วก็รอติดตามเป็นรอบต่อไปนะครับ หรือไปมองแผนเทรดเป็นระยะกลางเอานะครับ เพราะว่าระยะสั้นเนี่ยถ้ามันบางครั้งมันจบรอบแล้วเรามารอจังหวะที่ราคามันย้ำลงมาเนี่ย อันนี้คือมันจะเป็นจุดเข้าที่มันไม่สวยแล้วนะครับ มันไม่สวยแล้ว โอเค ที่เราวิเคราะห์กันไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือราคามันเคลื่อนตัวในเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีการแกว่งตัวนะครับ แล้วก็ทำ breakdown ลงมาเนาะลักษณะแบบนี้นะครับ ไล่ขึ้นไปชนเทรนแล้วก็หลุดตรงนี้ลงมานะครับ คราวนี้พอหลุดตรงนี้ลงมา ราคารอบนี้นะครับ มันจะเล่นได้ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือ เล่นในลักษณะของตัว breakout นะครับสมมติว่าเราเล่นของตัว breakout เดี๋ยวจะตีเทรนคร่าวๆไว้นะครับ ตรงนี้ เราเล่นของตัว breakout ให้ดูเส้นนี้อย่างเดียวครับ เส้นนี้ก็คือถ้าเกิดราคาในกรอบนี้นะครับ ราคาในกรอบนี้มันมีการ ทะลุผ่านนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเขาเรียกว่า จะเป็น re-accumulation หรือ accumulation ในส่วนของการสะสมของราคาเนี่ย แล้วก็เบรกขึ้นไปหรือจะเบรกลงก็เป็นไปได้นะครับจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงก็ได้ จะเป็น accumulation หรือเป็น redistribute ก็ได้นะครับ แต่คราวนี้ปัญหาของเรามีแค่อย่างเดียวนะครับ คือรอว่ามันจะทะลุ ขึ้นกรอบบนนะครับ ทะลุกรอบบนหรือทะลุหลุดกรอบล่าง ตรงเนี้ยเราจะใช้ในลักษณะของการ follow buy หรือ sell เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะก็ให้จับจุดไว้ว่าถ้าเกิดราคานะครับ ถ้าเกิดราคาในภาพสั้นนะครับ ผ่านนะครับ 2739 ตรงนี้ เราวัด buy ได้นะครับ เราวัด buy ได้ แล้วก็มี TP ตรงโซนแถวๆ27 2741 นะครับ ถึง 2744เดี๋ยวดูให้โซนไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นแผนเทรดสั้นๆนะครับตรงนี้นะครับ 2741 นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือ 2744 นะครับ อันเนี้ยเป็นโซนที่ถ้าเกิดราคามันทะลุ 39 ขึ้นไปนะ เราก็เก็บไปก่อนนะครับ ประมาณ 2-500 point ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดราคานะครับ มันเลือกที่จะหลุดนะครับ ราคาไม่เลือกที่จะหลุด 30 ลงมาตรงนี้ ให้เราโฟกัส sell นะครับ หรือ follow sell ตามลงมานะครับ แล้วก็ TP นะครับ TP ของฝั่ง sell จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือมี 2728 นะครับ
1 292718 โซนแถวๆนี้ อันนี้เป็นภาพสั้นๆนะครับ อันนี้ก็เก็บได้ประมาณ 1,000 point นะครับ ถ้าเกิดราคามันหลุดลงมาเนาะ โอเค อันนี้เป็นแผนเทรดในส่วนของภาพระยะสั้นนะครับ เราไปดูภาพ ระยะกลางบ้าง เราใช้ตัว time frame 30 นาทีในการวิเคราะห์นะครับ ภาพระยะกลางเนี่ย จากสัปดาห์ก่อนนะครับ ที่เราวิเคราะห์ไปก็คือราคามีการ rebound มา แต่ว่า rebound รอบนี้อย่างที่บอกว่ามันต้องยืน 2768 ได้นะครับ ถ้าเกิดยืนไม่ได้เนี่ยลงต่อนะครับ ราคาก็ rebound ขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2761 2762 โซนแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ลงต่อลงไปนะครับคราวนี้ลงต่อไปรอบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราดูนะครับ ตรงนี้มันก็ยังเคลื่อนตัวอยู่ในโครงสร้างนะครับ ในโครงสร้างของ แนวโน้มขาลงนะครับก็คือยังไม่มีการผ่าน high บริเวณนี้ได้นะครับ ก็คือยังเคลื่อนตัวในเทรนขาลง คราวนี้เคลื่อนตัวรอบนี้ที่ทิวบอกว่าถ้าเกิดราคามันย่อลงมาเข้าโซนนี้ครับ โซนนี้จะเป็นโซน buy ที่มองว่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับ buy ค่อนข้างได้เปรียบโซนแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดราคามันทิ้งตัวลงมาเนี่ย ตรงโซนแถวๆนี้มันจะเป็นการวัด rebound เพื่อที่จะไป retest ในภาพใหญ่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่เลี่ยงลงมานะครับ จุดสำคัญที่เรามองนะครับก็คือบริเวณ 2730 ที่ดิวให้ไว้เนาะหรือ 2729 เผื่อลงมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวที่ลบตรงนี้ก่อน ก็เผื่อลงมานิดหน่อยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่หลุดลงมานะครับ ราคามันจะเคลื่อนตัว sideway ในกรอบนี้ นะครับเคลื่อนตัว sideway ในกรอบนี้ก็จะประมาณ 2730 นะครับ ขึ้นมาถึง 2750 นะครับ ถ้าฉลับหน่อยก็คือไป 2760 โซนแถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับ ต้องดูดีๆคราวนี้ใครอย่างที่บอกว่าใครจะมาเลือก buy ตรง 2730 31 เนี่ยได้นะครับ ถ้าเกิดตลาดเปิดมาแล้วก็ตัวราคามันไม่หลุดนะครับ ถ้าเกิดตลาดเปิดมาแล้วไม่หลุดเนี่ย ใครตื่นทันเนี่ย สามารถ buy ได้และใส่ SL ไว้นะครับใส่ SL ไว้ 26 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุดเราค่อยเปลี่ยนหน้าลงมานะครับ เปลี่ยนหน้าเป็นการ follow sell ลงมานะครับ แล้วก็มาปิดตามจุดที่ทิวให้ไว้นะครับซึ่งกราฟ30 นาทีนะครับก็จะอยู่โซนนี้ 2,700 2702 นะครับ 2711 โซนแถวๆนี้ก็เลือกที่มาปิดตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนเทรดนะครับ ทั้งภาพกว้างๆที่ดูให้ไว้เนาะ แล้วก็ภาพ ระยะกลางรวมถึงแผนเทรดระยะสั้นตรงนี้นะครับ ชอบสไตล์ไหนนะครับ เลือก capture หน้าจอนะครับ ไปประกอบการเทรดของทุกท่านได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็เครื่องมือที่ใช้อยู่นะครับ เป็นเครื่องมือของตัว Long Trade Boot Capital One นะครับ สามารถเซต ได้หลายสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเทรดสไตล์ไหนนะครับ ตรงนี้ก็มีเป็นคลาสสอนด้วยนะครับ ใครสนใจก็ฝากติดตามกันไว้หน่อยละกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ Indicator Long Trade Boost Capital One นะครับของ Longtrade Academy นะครับ Indicator ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งนะครับยังตีโซนไม่เก่งนะครับตรงนี้ Indicator ตัวนี้จะบอกสัญญาณซื้อสัญญาณขายที่มี win rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับรวมถึงโซนที่แม่นยำนะเพราะว่าโซนที่เราตีเนี่ยถูกกลั่นกรองมาจากตัว Order Block ที่มี Fair Value Gap นะครับซึ่งจะเป็นโซนที่สำคัญนะครับในการ buy ในการ sell order นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่ารอช้านะครับท้าให้ลองจริงๆนะครับสามารถกดที่ลิงก์นะครับหรือสแกน QR Code มาได้นะครับหรือพิมพ์คำว่าสนใจนะครับตามแพลตฟอร์มต่างๆที่ท่านได้เห็นสื่อโฆษณาตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินส่งข้อมูลเงื่อนไขให้นะครับอย่ารอช้านะครับรีบๆสแกนรีบๆกดกันเข้ามานะครับจำนวนจำกัด